สองไม้สองมือเลยเหรอเธอ
Mm. Song.
<laughs> Let's start to eat ค่ะแหมเปิดมาก็สองไม้สองมือเลย เอาข้าวเหนียวไหม Sticky rice
Yep.
ตักน้ำจิ้มราดเลยจ้า นี่เลย skill การกินของลุงราด โอ้แต่แข็งมีแต่แข็งด้วยนะ ใช่ธรรมดาที่ไหน นี่แหละเขยไทยร้อยเปอร์เซ็นต์กินเผ็ด มาค่ะทุกคนมาทานด้วยกันค่ะเมนูนี้นะคะ ปีกไก่ย่างและหมูย่างค่ะและตำแตงค่ะ นี่จ้าตำแตงตำแตงน่าทานมากอืมขอบคุณค่ะ
Mm.
ลุงจะไม่ใช้มือจกข้าวเหนียวนะคะ <laughs> จะใช้ช้อนก็ส้อม กลัวมือเลอะ <laughs> พ่อหนุ่มเจ้าสำอาง <laughs> นู่นน่ะนู่นน่ะโอ้ยยังไม่เปิดใจใช้มือเลยนะเธอ แต่แต่เปิดใจกินข้าวเหนียวแล้วอืม You need to try my ตำแตง papaya salad เนาะ cucumber salad ขอโทษค่ะ
Yep, we'll try some tam teng.
Yes อืมเอาเอาเอาจะเอาอะไรของเขาเนี่ย
Tam teng spoon.
<laughs> ตำแตง spoon ตักมา เบาก็ได้
I always get the line.
ตักมาเบาก็ได้เธอ วันนี้มาในรูปแบบบ่าวอีสานจ้า
Style, Isan or Thai.
Yes. No, I say <sighs> I mean you are eat the food Isan style. This Isan style.
Mm-hmm.
ลุงคิดว่าแม่บ้านตำแตงใส่ปลาร้าเพราะลุงไม่กินปลาร้าค่ะ แต่ก็แอบใส่ไปนิดนึงนะใช่ธรรมดาที่ไหน แอบใส่นะเนี่ย
Mm.
อร่อยโอ้โหนี่นะ <laughs> คกมีฟองอีกแล้ว Good idea today to have barbecue and ตำแตง
Chai, very good.
โอ้ขอบคุณค่ะ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปทานก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย